สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 4 นั่นเองนะคะ กับการรีวิวน้อง เจสสิก้านะคะ Senior Priestess Jessica นะคะ ติดกันไว้ยังไม่ได้รีวิวนะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็น้องเจสสิก้าเนี่ย มันไม่ใช่ตัว limited นะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งมีอัปเดตในเดือนเมษายน ใครที่กดได้แล้วเนี่ย คิดว่าจะอัพดีไหมหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ลองมาดูกันนะคะ น้องเจสสิก้าเนี่ยมันเป็นสาย เน้นเวทนะ Intelligence ก็คือเป็นสาย Int เน้นเวทนั่นเองนะคะ ก็ให้ดูตรงนี้แล้วกันนะ ดูค่าพลังที่อยู่ด้านหน้านะคะ ในวงเล็บนี่มาจากเกียร์นะ ก็ดูได้ว่า HP เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง Attack Range นะคะ ก็ ไม่ได้ถือว่าไกลมาก ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะจริงๆแล้วอะ แล้วก็ ค่าพลังเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ย skill use rate นะคะ มีมาให้ 30% นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่จะเรียกตัวเนี่ย delay เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะ อยู่ที่ 16 วิเนี่ยใช้ค่อนข้างเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกออกมาทีก็ต้องเอาให้คุ้มค่านะคะ แต่ว่าพี่อุกูเนี่ยใส่ของไปประมาณนี้ก็คือเน้นใช้ skill แล้วก็เน้นค่าพลังโจมตีเวทนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ที่ ตัว 8 ดาวนะคะ เลเวล 120 ก็ค่าพลังอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill มีอะไรกันบ้าง skill ของ น้อง Senior Priestess Jessica หรือเจ้า Priest RO เนี่ย มันก็ <laughs> เป็น skill นี้ค่ะ Lucent Veil นะคะ ก็ skill นี้จะเหมือน Pray Bless นะคะ Bless ก็เหมือนกัน การอวยพรนั่นเอง ก็เหมือนเป็น skill ที่ buff เพื่อนๆเรานั่นเองนะคะ ก็นี่นะคะ เพื่อนๆเนี่ย HP หรือว่าเลือดเนี่ยจะคูณ 20% นะคะ เป็น Area Recovery เลย ก็คือโดนกันเป็นหมู่คณะนั่นเอง 7 วินาที แล้วก็เพื่อนๆเนี่ย skill Resistance หรือว่าต้าน skill ค่าพลังต้าน skill นะคะ จะบวกอีก 50% ด้วย เป็นเวลา 7 วินาทีเช่นกันนะคะ ส่วนน้อง Senior Priestess Jessica เนี่ย ถ้า Evo แล้วนะคะ จะกลายเป็น Acolyte Jessica คล้ายๆน้อง Aco ใน RO <laughs> เป็น Acolyte Jessica ตัวนี้นะคะ ก็ จะมี skill นี้เพิ่มเข้ามาก็คือ skill Dark Curse นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ โจมตีคู่ต่อสู้และนะคะ ก็การสาปคู่ต่อสู้นั่นเอง Curse แปลว่าการสาปนะคะ Dark Curse ก็เหมือนแบบพลังมนต์ดำสาปคู่ต่อสู้นะคะ เป็นยังไงบ้างก็ทำให้ cancel enemy buff ก็คือ cancel skill buff คู่ต่อสู้นะคะ หรือว่า skill support ของคู่ต่อสู้ที่แบบเพิ่มพลังนู่นเพิ่มพลังนี่จะ cancel skill หมดเลยเป็นเวลา 15 วินาทีนะคะ แล้วก็จะ cancel skill อมตะของคู่ต่อสู้ด้วยนะคะ ก็เป็นตัวที่ skill กวนอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงหลังๆมานี่ตัว Ranger เนี่ยจะเน้นไปด้านการแบบ ลบ buff คู่ต่อสู้ซะเยอะเนอะ ก็เป็นแนวนี้นะคะ ซึ่งเรามีตัวที่คล้ายๆกันอยู่นะ ตัวที่แบบลบ buff คู่ต่อสู้อ่ะ ก็อย่างตัวน้องแชมเปญเนี่ยนะคะ cancel enemy เหมือนกันนะคะ แต่ว่าน้องแชมเปญเนี่ย knock back ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้อง Senior Priestess Jessica skill จะเป็นยังไง จะน่ารักแค่ไหนไปดูเบย นี่นะคะ น้องเจสสิก้า นี่มันปล่อยอะไรเนี่ย ปล่อยพลังคลื่นเต่าหรือเปล่า ท่านางนี่แบบเหมือนปล่อยพลังไอเนี่ยเหมือนอะไรนะ เหมือนริวอะริวหรือเคนอะ ริวเนาะเหมือนริวจาก Street Fighter นะคะ ปล่อยพลังอาบูเกต เย่อย่างงี้นะเหมือนมากเหมือนมาก แต่นางทำไมไม่ค่อยใช้ skill เลย ขอใช้ skill ให้ดูหน่อย ใช้ skill หน่อยลูก skill อะ skill นี่ skill ค่ะ อันนี้เป็น skill buff ตัวเองนะคะ buff ตัวเอง เดี๋ยวเราเอาตัวไปแบบนี้นะคะ ก็คือมีแต่ตัวถึกๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าตอนน้องเจสสิก้า heal เนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง <laughs> มาดูกันดีกว่าว่าจะ heal ยังไงนะคะ เอาไปประมาณนี้แล้วกันเนาะอย่าเยอะมาก <laughs> เยอะแล้ว อันนี้ก็เยอะแล้วนะ ปะ เอาเพื่อนไปสัก คนเผื่อเหลือเผื่อขาด <laughs> มาดูกันค่ะว่าน้องเจสสิก้าจะ heal ยังไงนะคะ หรือว่าเพิ่มเลือดแบบไหนนะคะ นี่ เพิ่มฟืดอันนี้ยังมองไม่เห็นเพราะว่าเลือดยังเต็มอยู่นี่เลือดน้องอันหายไปแล้วนะคะ มาดูกันว่านางจะใช้ skill เพิ่มเลือดยังไงฟืบเรียบร้อย เลือดเต็มเห็นไหมคะ นี่ 20% แต่ก็เต็มนะ นี่คอยฮิวคอยฮิวตลอดคอยฮิว เลือดลดเลือดลดเลือดลดแล้วเจสสิก้าฮิวไหม ฮิวหน่อยไหม ฮิว <laughs> ฮิวตลอดฮิวตลอดมีการฮิวตลอดเลย นี่ดูตรงนี้นะคะอันนี้เลือดลดแล้วนะคะ เห็นไหมคะเลือดตรงนี้ลดนะคะ ฮิวฟึบเอาไม่ถึงตรงนี้นะ นี่ระยะแค่นี้นะคะ ข้างหน้านี่ไม่ถึงเจสสิก้านะคะแสดงว่าตัวที่อยู่ข้างหน้า ตัวที่แบบอยู่ชิดสุดเลยอะ เจสสิก้าจะไม่ถึงนะคะ โอเครอบนี้นะคะพี่อุปู่ใช้เสือขาวมาช่วยด้วยนะคะจะได้ช่วยกันเคลียร์ ตัวแผงหลังกันนิดนึงนะคะมาดูกันค่ะ นี่เห็นไหมว่าเจสสิก้าฮิลไปแล้วแต่ว่า โดนไหม รู้สึกว่าตัวที่ไม่ได้จะเป็นจัสติสบาวนะคะที่อยู่ข้างหน้า ฮิลไม่ถึงใช่ไหมอะ ตรงเนี้ยฮิลไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหม เหมือนจะไม่ถึงนะคะเดี๋ยวรอดูออก skill อีกรอบ ฟึบอ้าวโดน buff โดน buff สวน buff เยอะจัด ฮิลแล้วนี่เห็นไหมคะ ไม่ถึงตัวข้างหน้านะ ไม่ถึงตัวข้างหน้าค่ะ โดนแค่บราวโปไซดอนเท่านั้นเองตรงนี้ไม่ถึงนะ ตัวหน้าสุดเนี่ยฮิวไม่โดนนะคะ ก็ฮิวแผงหลังนะเป็นตัว support แผงหลังใช่ไหม เป็นตัวฮิวแผงหลังไปนี่จัสติสบาวเลือดลดนะคะ ดูว่าจะได้ฮิวไหม อยู่ข้างหน้าเลย อันเลือดลดอยู่แล้วก็ไม่ได้ฮิวด้วยเห็นไหมไม่ถึงอันนะ ไม่ถึงค่ะ เจสสิก้าฮิวหน่อย อันนี้ไม่ใช่เลือดอันนะ เห็นไหมข้างหน้านี่ไม่มีนะคะ เจสสิก้าฮิวไม่ถึงค่ะไปฮะ ออก skill ไหม skill หน่อยลูก แต่ delay เยอะมากนานๆจะออกมาสักตัวนะคะ delay เยอะมาก heal ไหม นี่ยังไม่ออก skill เลยนะ มีความ heal แบบน้อยมาก แล้วก็ delay เยอะมากค่ะ delay เยอะ เดี๋ยว แกเอา skill มาหรือเปล่าน้องเจสสิก้าคะ เจสสิก้าคะ heal หน่อยไหมคะ heal หน่อยเฮ้ย อายเขาไหม รีวิวอยู่นะ รีวิวอยู่ เฮ้ย เอา skill มาหรือเปล่า รีวิวอยู่นะคะลูก โอ้โห ฮิวแล้วน้ำตาจะไหล แต่ว่าไม่โดนแผงหน้า ไม่โดนแผงหน้าเลยค่ะ อ่ะ ฮิวอีกรอบแล้วนะคะ ทีกี้ฮิวใหญ่เลย เมื่อกี้นี่ โอ้โห ตั้งนานไม่ฮิวอ่ะ <laughs> คืออะไร อ่ะ ฮิวรัวๆไปนะคะ ฮิวรัวๆไป คือถ้าโหมด Special State อะเราจะไม่เห็นแกว่าฮิวไปยังไงเท่าไหร่นะคะ ก็เลยไปเล่นใน Arena Mode ให้ดูจะได้เห็นว่าฮิวยังไงนะคะ นี่นะ ตอนนี้เนี่ย skill use rate เนี่ย อยู่ที่ 93 บวก 30% เลยนะ ยังไม่ค่อยออก skill เลยนะคะ มีความโหดร้ายมาก มาเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วย Arena Mode นะคะ กับน้อง เจสสิก้า Priestess Jessica นั่นเอง ดูว่านางจะฮิวได้แค่ไหน มา มีหน้าที่เป็นพระ เป็นพระค่ะ ฮิวไปค่ะ ยังไม่ฮิว เดี๋ยวเพื่อนตายก่อนนะลูก <laughs> ฮิวแล้วฟืบ เรียบร้อย ฮิวให้ตัวเองหน่อยไหม นี่ โอเค ฮิวเรียบร้อยนะคะ มีความฮิว โอเค <laughs> ฮิวไปค่ะ เป็นพระก็ฮิวไป นี่ข้างหน้านี่เลือดเต็มตลอด โดนฮิวตลอดเวลา แต่ว่าข้างหน้าตรงนี้ไม่ถึง จะติดเบานะคะ ไม่ถึงนะคะ ไม่โดนฮิวเห็นไหม สำหรับพี่อุกูนะคะ ก็คิดว่า Senior Priestess Jessica เนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาช่วย support ทีมได้นะคะ ก็คือเพิ่มเลือดนั่นเอง แต่ว่าถ้าจะเทียบกับไฮบาระเนี่ย กูว่าน่าจะยังเทียบไม่ได้ เพราะว่าไฮบาระเองเนี่ย เขามี skill คูณ 80% น่ะ HP คูณ 80% ซึ่งแบบเยอะมาก ทำให้แบบ ทำให้ HP ค่าพลัง HP อะค่ะเพิ่มขึ้น แต่ตัวนี้เป็นตัว Recovery นะคะ ก็คือเหมือน heal พลังขึ้น 20% นะคะ ถ้าเทียบกันกับไฮบาระกูว่ายังเทียบไม่ได้นะคะ ซึ่งแต่ว่าตัว Senior Priestess Jessica เนี่ยก็มี skill ที่เมื่อเป็น Ultra แล้วเนี่ยก็จะเป็น skill ซึ่งเมื่อเป็น Ultra แล้วเนี่ยก็จะเป็นการสาปคู่ต่อสู้ได้นะคะ ก็จะเป็น Cancel Buff กับ Cancel อมตะนะคะ ซึ่งก็ทดแทนกัน ซึ่งถือว่า โอเคไหมก็เป็นตัวที่โอเคนะ ก็คือช่วย support ทีมถ้าใครอยากได้ตัว support พี่กุก็แนะนำว่า เอ้ยตัว Senior Priestess Jessica ก็โอเค แต่ว่าตอนนี้พี่กุยังไม่ได้อัพให้เป็น Ultra Master เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ Limited Edition นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะเปิดกาชาและได้ตัวมันอยู่ ก็เลยยังไม่อยากที่จะรีบไงเนอะมันไม่ใช่ limited อะเราก็ไม่อยากรีบดึงออกปะกะว่าจะเอากบแดงนะคะ ไปอัพตัว limited ดีกว่านะคะ ก็สุดท้ายนี้ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ไปลองเลือกกันดูว่าจะอัพตัวนี้ดีไหมหรือว่าจะอัพตัวอื่นก่อนแล้วแต่นะคะ ถ้าอัพตัวนี้ในช่วงเวลากิจกรรมก็จะได้กบแดง 8 ดาวกลับไป 1 ตัวด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ละกันว่าใครจะอัพไม่อัพยังไงนะ จะใช้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงค่ะสำหรับวันนี้กุกูต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้กุกูด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Line Ranger ใครที่อยากจะให้ทำคลิปอะไรนะคะ ฝากไว้ด้วยว่ามาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย หรือว่าจะเข้าไปที่ facebook.com/kukuchannel เราเจอกันได้ในนั้นนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย